ไม่เอาให้เมย์เล่นด้วย
ไม่เอา
ไม่เอาเมย์จะเล่นอ่ะ
ดูดิตะเภาทองพุ่งราว
ข้ายกครูแล้วลูก
โอ้ครับครับ
ทำตามพิธีซะหน่อยลูกเอ้ย
ซาปาหนมเจ็ดพี่ซาปาหนมเจ็ด
ขนมจีบซาลาเปาก็มี
หนมเจ็ดซาเปา
เอาก๋วยเตี๋ยวหลอดมา
บ้านป้ามันขายดิ อ่ะนี่ซาเปาหนมจีบนี่อีกอันนึง
เปียกชุ่มกันไป
มายืนครุ่นคิดจิตหม่นหมอง จับไป
อยากตายเดี๋ยวจะได้ตายสมใจนึก คล้ายๆว่าฤทธิ์สีดวงข้า ออกไปจากเมืองข้าเดี๋ยวนี้ข้าจะให้เจ้าง่ายๆอย่างนั้นเหรอ
อ้าวเมืองนี้มันพิการทั้งเมืองเลยเฮ้ย
ข้าขอบอกเจ้าเลย
ข้ารักเจ้าจันทรา
โอ้ยตรงไหนดี นี่ดีกว่า
เล่นเอาคุณส้มเช้งของเราหงายผึ่งไปเลยครับเพราะว่าไม่ใช่นาฬิกาครับแต่เป็นกิ้งกือโอ้เนี่ย แต่แล้วโอ้โดนเราหักหลังครับคุณผู้ชมน้องๆนักเรียน
ฉันปั้นเธอ ปั้นเธอ ปั้นเธอด้วยความตั้งใจ ฉันปั้นเธอ ปั้นเธอ ปั้นเธอให้อยู่กับฉันตลอดไป
สวัสดีนะครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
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 นะครับ
ครับ
ค่ะ
โอ
สวัสดีครับ
้
อันนี้เพิ่งปั้น
เพิ่งปั้นสดๆนี่เลยนะฮะเดี๋ยวแนะนำ
สดๆเลยครับสดนะครับ
โอ้แนะนำเชิญเลยค่ะ
ก่อนนะครับคุณชรินเปลี่ยนกระโท
เปลี่ยนกระโทก
ครับ
ก
ค่ะ
ผมครับ
ถ้าพูดก็คือเป็นเจ้าของร้านนะครับผมเจ้าของร้านเป็นเทศมนตรีของเทศบาลตำบลด่านเกวียนด้วย
และยังเป็นเทศมนตรีด้วย นะคะเทศบาลตำบลด่านเกวียน
ร้านชื่อว่าร้าน
ดินปั้นครับ
ดินปั้นทั้งหมดกี่ปีมาแล้วครับที่ทำงานอันนี้
ปั้น
ตั้งแต่เกิดเลยครับเพราะ
ตั้งแต่เกิดมาเจอดินอันนี้เลย
อะไรเกิด แม่บอกปั้นเลยเหรอ
ไม่ได้ปั้นแต่ว่าพ่อพาไปครับ
อ๋อ
อ๋อ
พาไปนอนแล้วก็แล้วก็แขวก
แม่ ตั้งแต่บรรพบุรุษเลย
ครับ
พ่อพาไปปั้น
นะ
ครับผม
นี่เขาปั้นส่งนี่นะในประเทศต่างประเทศด้วย
โอ้ส่งต่างประเทศด้วยตายดี
นะฮะนี่คือผลงานของร้านนะฮะ
ครับ
จังเลย
วันนี้มีการปั้นดินแข่งขันกันแน่นอนเลยแต่ดูละครสักเรื่องหนึ่งมรดกครับ สืบทอดมรดกมาจากคุณพ่อเหมือนกัน
ครับผม
อันนี้เขาก็มีละครเรื่องมรดก
คงสนุกแล้วสิ
มรดกผี
ว้าเหรอ
พร้อมอยู่แล้วครับมรดกผีเชิญ
It's close to midnight. There's something was working in the door. You know but till night, your body close your eyes inside out. Can I, can I, can I?
ถึงแล้วครับ ถึงแล้วครับ ผู้โดยสารหาย ถึงแล้วพี่
ไกลเหลือเกินอะไกลถึงบ้านน่ะง่วงเลย
เร็วเอาตังค์มาเร็ว
จะรีบไปไหนเนาะ
บ้านเนี้ยผีดุ
เท่าไหร่
ปิดละ มาแล้ว
เฮ้ยเขาเปิดไม้แรงหมาหอน
มาแล้ว
ใจเย็น เอาทอนมาด้วยทอนมา เท่าไหร่เนี่ย
มาแล้วไม่ทอแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ทอนตังทอนตังทอนแล้ว นี่บ้านเราแท้ๆตั้งแต่เจ้าคุณปู่ตายไปเขาบอกว่าผีดุบ้านเราแท้ๆแล้วผีดุได้ไงอ่ะผีมีที่ไหน ถ้าทางผีจะดุเราต้องหาที่แอบก่อนดีกว่าแอบผีก่อน อะไร อะไรแวบๆหรือเราตาฝาด ไม่มีอะไรเนี่ย ทำไมถึงหูรีบ
หูมีธุระ พี่เท่งแถวนี้ผีดุเนี่ย
ผีบ้าผีบออะไรจะมีหรอ
พี่มีของขลังไหม
อ้าว จำไว้
เนี่ย
ถ้าเองเจอผีปั๊บไม่ว่าจะปรากฏข้างหน้าหรือจะไงก็ช่างถ้าเจอผีปั๊บนะ
อ่ะฮะ
ขว้างทิ้ง
อ้าว
ขว้างทิ้ง
ไปขว้างทำไมเรา
วิ่งหนี
พี่เท่งอันเนี้ยไม่ใช่ของขลังผีหลอกเอาเก็บไว้ เอาของขลังดีกว่าเตรียมมา
แม้มีแล้วก็มาขออีก
ของขลัง อย่าเอาออกนะ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวมันไม่ขลัง
เฮ้ย
เราจะไปในบ้านใช่ไหม
เข้าไปในบ้านเลย
ผีมันโดนในนั้นผีชุม
เข้ามาเข้ามา เข้ามา เข้ามา
ไม่มีแน่นะ
ไม่เหรอผีเผลอไม่มีหรอกเข้ามาเข้ามา
เห็นบ้านมันไหวไหวไหว
อ๋อ
ไม่มีแน่เลย
ไม่มี ปิดประตูค้นหาสมบัติเขา
โอ้ยตัวเองตัวเอง สงสัยคงเป็นบ้านหลังนี้แหละมั้ง <coughs> ปูอะไรเอ่ยมีสองขา ปูเสือนั่งคนเดียว
ภาษา
ทีหลังอ่ะออกมาเนี่ยไม่ต้องตะโกนก็ได้ นี่
อาจารย์ที่ติดผมโทรติดต่อใช่ไหมครับ
คุณสุวิทย์ป่ะ
ครับผมอาจารย์คงใช่ไหม
ชื่อเครื่อง อาจารย์คงไม่อยู่แล้วหลังไหนล่ะที่จะให้อาจารย์เครื่องปราบผีอ่ะ
หลังนี้แหละเมื่อกี้น้องชายเข้าไปอ่ะ หายไปแล้วไม่รู้ไปไหนอาจารย์ตั้งปรำพิธีเหอะ
ไปเอาสายสิญจน์มาไปตั้งเป็นสี่เหลี่ยม
อ้าว
อ้าว
ไปไหนอ่ะน่ะ
เอาเครื่องเส้น
โอ้นี่เขาเรียกว่าเป็นต้องมีเครื่องทรงเครื่องเส้นอาจารย์นี่ข้ามได้ไหมเนี่ย
ข้ามไม่ได้
ข้ามแล้วเสื่อม
ใช่ สเปเหตุพุทธิปานะพุทธิมนุษย์สมภา เฮ้ยจะเป็นปันพุทธิพุทธิไปใส่มาใส่พุทธิ ไม่ยังคือพวกกับบังคับซองกับยักษ์ที่พุทธิ สงสัย
เฮ้ย คุยกับใครเนี่ย
คาถา
คาถาบ้าแล้วเฮ้ยเอียงมาซาหลาย
นั่น อยากตายเหรอ นั่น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  เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เอาไว้เส้น เจ้าที่เจ้าทาง ผีทั้งหลาย ผีทั้งหลาย อยู่ไหน ให้เจ้าต้องไปปรากฏตัวในอุโมงค์
เฮ้ยผีบ้าเซ่อเหลือเกิน
ยังเข็น
ออกมาให้น่ากลัวเลย มีรถผีออกมาชนข้างฝาเอาไหม
เอาไว้มันน่ากลัวดิเฮ้ย ผีมา ผีอะ ผีอะ เมื่อไม่ทำให้เขาน่ากลัวเลยมาเนี่ยได้ให้ดู เราเป็นอาจารย์เนี่ยเราเป็นอาจารย์เนี่ย
ข้ามคืน
เห็นเนี่ย จะเล่นให้เขาดูเล่นให้เขาดู อ้าว
มาผีมา
อ้าว เห็นไป หันหน้าไปอย่างนั้น
ไอ้เรื่องโง่เนี่ยต้องบอก
ไป
เอาใหม่เอาใหม่
อาจารย์ผีมาแล้วอาจารย์ฮะเจอต้องเจอข้าวสารสมัยฉันแหลกสมัครกับโทสมัครสาร เจอข้าวสารยังไม่พอนี่ต้องเจอน้ำมนต์จะไปไป
ข้าไม่ไป
ไปไป ผีนางผีร้าย
เอาละเอาละ
ไป
เฮ้ยเฮ้ยเอามันปราบเองแล้วกันปราบเองแล้วกัน
อ้าว ทำไมเล่า
เรียกมาทำไมเนี่ยเรียกมาทำไมเนี่ย ฮะ
เขาปราบผีดิ
เอ็งต้องเจอข้าวสารของข้า เฮ้ย เป็นไงเป็นไงเป็นไงข้าวสาร
เอาข้าวสารมาสาดข้าเหรอ จะมาเจอนี่ เราจะเจอข้าวหลามเจ็บ
เอา อาจารย์ มาทั้งข้าวสารทั้งข้าวหลามฮะ
น้ำมนต์ปลุกเสก
น้ำมนต์ปลุกเสก นี่ฮะ
นะ
ไปไหมมีผีร้าย
กลัวแล้ว
ฮะ
เจอนี่ น้ำแข็งเสกโอ้ยเพียง
เอา
ไปเอาหม้อมาไปเอาหม้อเจ็ดป่าช้ามา
ฮะ คราวนี้เอ็งตายแน่
มาอะไรอ่ะอย่านะ
อันนี้ของจริง ข้างในเนี่ยมีดวงวิญญาณใช่ไหมอาจารย์
ปลากิมไข่เต่า
จะเอามาทำไมเรา
เอาลงมา
เขาบอกว่าผีต้องลงหม้อได้ไง
แสดงว่ามันไม่ใช่ผีเฮ้ยนี่มันคน
จะมาหลอกข้าเหรอนะดึงหน้ากากเลย
นั่นไง ข้าบอกแล้วว่ามันต้องเป็นคนแน่นอน
น้องหญิงคนเล็กของพี่ ทำไมต้องแกล้งเป็นผีด้วยอ๋อเพื่อจะให้พี่ๆน้องๆกลัวกันและหนีออกจากบ้านเพื่อจะขายบ้านหลังนี้เอาเองใช่ไหมสมบัติฮะทรัพย์สมบัตินี่เราต้องแบ่งกัน เพื่อให้มัน
ฉันแบ่งให้ไม่ได้ เดี๋ยวแม่คุณปู่มอบไปกับฉัน พี่รู้ความลับฉันแล้วฉันก็ต้องเป็นต้องฆ่าพี่ต้องพบกับมือปืน100 ศพ
เฮ้ย
น้องจ๋าจ๋าจ๋า
เฮ้ย
มีอะไรแล้วพี่ใหญ่
นี่คือพี่ชายของข้ารู้ความลับของข้าแล้วปิดปากมันสิ
เตรียมตัวตายได้แล้วไอ้น้องเล็ก
ทางที่ดีที่ไม่อยากตายเอากุญแจมาให้ฉัน
กุญแจอะไร
กุญแจที่ไขสมบัติ
ฉันไม่รู้
พี่เก็บไว้ไหน
ฉันไม่รู้
เก็บไว้ไหน
ขนาดมือลองยังโดนเลย
ปากยังแข็งอีกเหรอ
ฉันไม่รู้เลยวะ
ยังไม่ยอมรับว่าหยุด
นี่เรื่องตีแขนข้าหัก แน่จริง ตีข้าหรือเส
ผิด
ตีให้หมด
ถ้าแน่จริงอะ
ตีขาข้าสิ ทำไมเองรู้ล่ะปล่อยทำไมเอาเลยตีข้าแล้ว
อย่า
ใช่ไหม อีกข้าเลย ตีหน้านะตีหน้า
ปากยัง
กุญแจ
กุญแจอยู่ไหน
กุญแจ
กุญแจอยู่ไหน
กุญแจ อยู่ไหนนี่
กุญแจอยู่ไหน
ไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่องไม่
หักเลยหักแล้ว เดี๋ยวชมเลยหักแล้ว
โอ้ย
โอ้ยยุบเลย
มันยุบก่อนตีแล้ว
ไม่รู้เรื่องเลยไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่อง
นี่กุญแจมันฝากไว้นานแล้ว
ดีมาก ฉันก็จะไปไขสมบัติเพราะคุณปู่นะมอบไว้ให้ฉัน
เจ้าคุณปู่ตายไปนานแล้ว
เฮ้ย เอ็งจะแบ่งกัน3 คนได้ไง ในเมื่อข้าเป็นพี่ใหญ่ของพวกเอ็ง
เฮ้ย
นี่พี่ยังไม่ตายเหรอเนี่ย
ที่ในกรรมที่คุณปู่ทำเอาไว้อยู่กับใคร
พิธีกรรมไม่มีหรอกแต่คุณปู่ยังมีชีวิตอยู่
เฮ้ย ปู่อยู่ไหน
คุณปู่คุณปู่
ปู่จ๋า
คุณผู้ชมครับ เจ้าคุณปู่มาแล้วครับ โอ้โห หน้าตาเหมือนคุณหม่ำเปียบราวกับซีรอกย่อมา แล้วนะคุณหม่ำขำกลิ้งครับงานนี้
แล้วคุณปู่
นั่น
ต่อหน้าเจ้าคุณปู่
เชื่อไม่ทิ้งแถวจริงๆครับมาถึงก็วาดลวดลายกันเลย
คุณปู่อีกแล้ว เจ้าคุณปู่เอาละ
ไล่มันออกจากตระกูลไปสิ
ปู่ ปู่
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคุณปู่จะแบ่งสมบัติให้ลูกหลานอย่างไร
พามาหาเจ้า กราบเจ้าคุณปู่ซะที่แกล่วงล้ำ มือลูบหัวลูก
เจริญเถอะไอ้หลานเอ้ย
นั่นดูลีลาเขาซะก่อน
แต่คุณปู่รู้ไหมว่าสมบัติเนี่ยไอ้หลานคนโตล่ะมันจะแย่งไปอ่ะมันทำถูกเปล่าเจ้าคุณปู่
เป็นธรรมชาติ
เป็น
โอ้โหมุกเด็ดจริงๆครับ คุณหม่ำถึงกับอึ้ง
เจ้าคุณปู่จะยกให้กับใคร
ให้กับฉันเจ้าคุณปู่
ลุงเท่ง
ให้กับฉันแล้วเจ้าคุณปู่ขอบคุณมากเอ้า
นั่นยกสมบัติให้คุณเท่งไปแล้วครับ
แล้วก็ เมียมันอ่ะ ให้น้องให้น้องโอ้โห
แถมยกภรรยาคุณหม่ำให้คุณโหนงอีกเอาเข้าไป
แล้วนี่เจ้าคุณปู่มีอะไรจะให้เขาไหมฮะ
ไม่มีทิ้งไปเลย
เอาทิ้งไปเลยเอาเจ้าคุณปู่ดึงทิ้งไปเลย
ออกจากบ้านข้าไป
ทิ้งไม่ทิ้งเปล่าครับไล่ส่งไปเลย โยนเข้าไป
มีอะไรอีกอะทิ้งไว้ให้หมด
ที่เห็นโยนอยู่เนี่ยเป็นชุดเก่งคุณหม่ำทั้งนั้นนะครับ
เอาเจ้าคุณปู่เอา
เราแอบไปเอามาแล้วดูลีลาของน้องมิก
ออกจากบ้านข้าไปเดี๋ยวนี้
นี่ว่าแล้วก็สั่งแล้วโยนเลยแต่เรื่องยังไม่จบเท่านี้ที่เด็ดนั้นอยู่ตอนท้ายจับตาดูให้ดี
กางเกงรักด้วย วันนี้เอาไว้ใส่ตีกอล์ฟ
อ๋อ
อันนี้
สมบัติอีกชิ้นหนึ่งไม้กอล์ฟ ไม้กอล์ฟอยู่ไหนเจ้าคุณปู่ ฮะ
ไม่รู้
เอาคุณปู่ไปซ่อนไว้ไหนอะ
ไม่รู้ เอามาให้มันเอาออกไปเลยอยู่ไหน
มาแล้ว
เอามาเอามา
มาแล้ว
ไหน โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย อย่าทำล่วงนะไอ้แคน พูดนี่แสนหวานนะเว้ย
เฮ้ย ไม่มีคุณค่ากับบ้านนี้แล้วอ่ะ
เฮ้ย
หักเป็นหักเอาลงมาเลย
เฮ้ย อยากตายเลยแคน อยากตายเลย
ปรบมือด้วยครับ พูดใจหายแล้วไม่ใช่อะไร คือว่าหล่นจริงแล้วเนี่ยวันนี้ออกมาบ่อยนี่น้องมิกน้องมิกนี่มาแล้วปรบให้ด้วยปรบให้ด้วยเอาละครับคุณชรินอธิบายให้เราฟังว่าจะเป็นอย่างไรสามแป้นนี่อะไรฮะเนี่ย
นี่
อันนี้เป็นแป้นหมุนครับ
สาม
วิธีการแข่งขันทำไงครับเริ่มต้นจากตรงไหนครับ
เริ่มต้นจาก
ตรงนี้
ใช้ดินนะครับ ที่เตรียมไว้เป็นแท่งครับครับผม
โอ้นี่กองดินต่างๆนะครับจำนวนมากมายเลย
ครับผมใช่
ก็หยิบไป
หยิบไปแล้วก็ไปใส่ที่แท่น
มาที่แป้น
ใส่ที่แป้น
ครับใส่ที่แท่น
คนหนึ่งจะหยิบมาหรือจะไปไว้ยังไงแล้วแต่เขา
ครับแล้วแต่เขาแล้วก็ปั้นดึงขึ้นมาให้ได้ความสูงประมาณ1
อ้าว ดึงขึ้นมา
ฟุต
อ๋อเรามีเทียบอยู่แล้วเนี่ยฮะให้เป็นทรงอะไรครับรูปอะไรครับ
ประมาณนี้ครับ ครับประมาณนี้แหละครับ รูปทรงกระบอกขึ้นมา
ทรงกระบอกกลมขึ้นมานะฮะเหมือนกับเป็นถ้วย
ครับตรงขึ้นมา
แล้วหลังจากนั้น
1 2 3แล้วเสร็จแล้วไปไหนครับ
เสร็จแล้วก็ไป สุดท้ายตีระฆัง
ตีระฆังเป็นอันที่สิ้นสุดเอาละครับทุกอย่างพร้อมนะครับ
ครับ
แป้นระหมูเลยนะครับทุกอย่างพร้อม ไปเอาละครับเริ่มนะครับเอาละครับเอาดินไปแล้วครับเอาดิน1โอ้ยหยิบ2เลยครับหยิบ2เลยครับขอเอาดินไป3เลยครับ เอาละครับครับน้ำครับน้ำน้ำ น้ำ โอ้น้ำไว้พื้นนะครับน้ำไว้พื้นครับ เอาละครับเอาน้ำไว้พื้นแล้วครับขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วขึ้นแล้ว นะครับดูนะครับเอาละครับเอาน้ำจุ่มเพิ่มครับน้ำจุ่มเพิ่ม เขาขึ้นรูปนะครับจากดินนะครับดูนะครับต้องสูงหนึ่งฟุตนะครับให้เป็นทรงช่วยกระบอกขึ้นมาให้ได้นะครับ เอาละครับเป็นมาแล้วครับเป็นมาแล้วนะครับเอาละครับขึ้นมาแล้วนะครับ ปั้นนะครับปั้นขึ้นมาแล้วครับ ปั้นดินขึ้นมาให้ได้นะครับ โอ้โหกดไว้ดีมากกดไว้ดีมาก แล้วจุ่มน้ำต่อครับจุ่มน้ำต่อ ขึ้นแล้วครับขึ้นขึ้นขึ้น เอาละครับให้สูงขึ้นมาครับเอกครับเอกครับเอกเอกเอกมา โอ้โหเอาละครับไปแล้วครับชั้นที่สามครับชั้นที่สามแล้วครับเอาน้ำลงแล้วครับน้ำลง เอาละครับควบคุมไม่ได้นะครับก็ต้องกดดินขึ้นมาให้ได้ เอาละครับ โอ้โห ดินต้องขึ้นมาให้ได้นะครับ ต้องมีน้ำนะครับผสมให้ถูกต้องนะครับขึ้นมาให้ได้ เอาให้อยู่ครับเอาให้อยู่ up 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 เอาละครับอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว เอาแล้วเอาแล้วปั๊บโอ้โห การที่จะกดดินนะฮะไปกับแป้นที่หมุนนะฮะแล้วให้มันขึ้นมาได้อันสุดท้ายเป็นไงฮะสู้กับมันอยู่นานเหมือนกัน
นานครับ
มันเกิดอะไรขึ้นครับ
ดินมันผึ่งไว้นาน
น้ำน้อยไปป่ะฮะ
อ๋อดินผึ่งไว้นานแสดงว่านี่ผึ่งไว้นานอาจจะแห้งเกินไปนิดนึง
ครับ ใช่ฮะ
ไม่แล้วไฟเราก็ร้อนด้วยว่าไม่ง่ายแฮะ
โอ้ ใช้เวลาไปทั้งหมดนะครับ1 นาที 33 วินาที เอาละแข่งขันกันอย่างไรกันจะต่อรองกันอย่างไรดีเวลาก่อนเอาเวลาก่อน
เอาเท่ากัน
เวลาเท่ากันสักเท่าไหร่ดีฮะ
ให้กี่ก้อน
เอาสองแท่นก็ได้
สองแท่นสองก้อน
อ๋อสองพอโอ้โหนี่ได้เปรียบเลย้
โอ ย
สองคุณเท่งก่อนแล้วคุณนงอ่ะ
เวลาเท่าเดิม
โนนี่ขอมาช่วยนะครับคือว่าเป็นคนคอยราดน้ำ เพราะว่า ไม่มีผลอะไรนะ
ตกลงนงจะเป็นผู้ช่วย
ครับโอ้โห
คุณจะให้ช่วยหยิบดินหยิบน้ำช่วยนวดช่วยอะไรได้หมดเลยเอาละครับตกลงเป็นนั้นว่านะครับทีละคนนะครับแต่ว่าสองแป้นนงช่วยได้แล้วแต่จะสั่งให้ช่วยนะครับในเวลา1 นาที 33 วินาทีได้หรือไม่ได้
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า
อ้าวมาคุณเหมียวก่อนคุณเหมียวก่อน
ได้
ได้นะครับเอ็กครับว่าไง
ผมว่าได้
ได้เหมือนกันอ้าวคุณผัดไทยบ้าง
ไทยว่าได้เหมือนกันค่ะ
อ้าวนี่คะแนนเท่ากันได้ทุกคนเลยใครก่อนครับ
เขาครับ
เขาครับ
เขา
เขาก่อนเลยนะครับคุณเท่งจะเริ่มก่อนนะครับทุกอย่างพร้อมหน่งเป็นผู้ช่วยนะครับพร้อมไปเอาละครับก้อนที่หนึ่งครับลงปั๊บไปแล้วครับก้อนที่สองปั๊บลงแล้วครับน้ำมาน้ำมาแล้ว น้ำมาแล้ว น้ำลง เอาละครับไปขึ้นไปได้นะครับหมุนไปให้ได้นะครับสู้ไปให้ได้สู้ไปให้ได้ ไม่ต้องร้องไห้อย่าร้องไห้ เอาละครับ คิดถึงแม่นะคิดถึงแม่เหรอ เอาไหมเอาไหมน้ำพอพอพอเอาขึ้นนะครับเอาขึ้นนะครับ เอาขึ้นนะครับ เอาละครับปักกดได้กดได้อีกนิดเดียวเอาขึ้นได้ เอาขึ้นได้ กดได้ เอาขึ้นไม่ได้ เอาแล้ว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 โอ้ โอ้ย กดได้ ขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้นได้ เร็ว ขึ้นนิดเดียวนิดเดียวขึ้นนิดเดียวเอาได้นี่ขึ้นนิดเดียวนิดเดียวได้ไม่ได้ได้ยังได้ยัง เอาแล้ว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 ไปไปดินไปไหนดินไปไหนดิน ปั๊บลงลงลง เร็ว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  ปั๊บ มา ไม่ได้นะครับ โอ้ย
เจ็บสิ
ไอ้ธรรมดามันก็ลื่นพออยู่แล้วไปใส่แฟบหาป้ากันเหรอ
โอ้โห
ปั้นเนี่ยมือเนี่ยมันต้องให้ได้ระดับได้เหลี่ยมกันไอ้เรื่องโง่เนี่ยถนัดนัก
เขาก็
ไปได้ว่านะครับเท่งนะครับไม่ได้นะครับ
แต่น้ำปุ๊บจ๊อกเลยนะ
เอาละครับ มาดูคุณหม่ำบ้างนะครับสองก้อนเท่านั้นเองนะครับทุกอย่างพร้อม พร้อม1 นาที 33 วินาทีนะครับพร้อมไปก้อนที่หนึ่งมาครับโป๊ะ ก้อนที่สองครับไปดีๆครับไปดีๆครับปั๊บปั๊บโป๊ะเอาเลยเอาเลยน้ำไหมน้ำมาไหมน้ำไหมเอาไหมไหม น้ำมาแล้วน้ำ เอาละครับขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้นได้เน่เน่เน่ เร็วเร็วเร็ว เร็ว เน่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 ปั๊บเร็ว เร็ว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 โอ้ย ได้แล้วได้แล้วโอ้ย จะไม่ได้แล้วนะ จะได้อยู่แล้วจะได้อยู่แล้วคนนี้คนนี้คนนี้ไม่เป็นไรครับขึ้นไม่ได้ประคองอยู่ ประคองอยู่ ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมา อีกนิดเดียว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  ขึ้นไปได้ขึ้นไปได้ เร็ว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 ไปเร็ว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 มีแล้วมีแล้วมีแล้ว พอเร็ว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  น้ำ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  เร็ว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  เร็วเร็วเร็ว
อันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้
เร็ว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  เร็ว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 อีกนิดเดียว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 เร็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 ว จะได้อยู่แล้วก้อนสุดท้ายจะถึงอยู่แล้ว โอ้โหมันหักงวงไอยราครับยอดหักเลย
หัวหลุดเหมือนกันเลย
โอ้โห แม่
พอแล้ว
เอ้า
ลากหัวก็แสบตาดิ
เอ้าก็สั่งน้ำสั่งน้ำ
สั่งน้ำบอกให้พอก็พอก่อนสิ
เป็นว่าทำไม่ได้นะครับ
และตรงนี้ต้องขอขอบคุณนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลด่านเกวียนคุณสมเด็จบ้วนกระโทกด้วยนะคะและขอบคุณคุณชรินเปลี่ยนกระโทกค่ะขอบคุณ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ